สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารัก วันนี้พี่จอยจะมารีวิว
เอา
อ่า
ภาพไปแล้วเมื่อกี้มันเปิดเสียง
ให้ เพื่อนๆชมนะคะ อ่า เหรียญเก่าๆ เหรียญหายากนะคะ อ่า อยากจะถามเพื่อนๆนักสะสมนะคะ พอจะทราบไหมคะว่าเหรียญต่างประเทศพวกนี้ อ่า จะมีราคาไหมนะคะ อ่า มีราคาเท่าไหร่นะคะ ถ้าได้ราคาดีพี่จอยจะขายนะคะ เพราะว่า อ่า ลูกๆหลานๆคงจะไม่ดูแลนะคะ พี่จอยชอบเก็บชอบสะสมนะคะ เหรียญเก่าๆ เหรียญอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็คืออยากจะ อ่า ขายนะคะ ออกไปบ้างนะคะ แต่เห็นช่องดังๆที่เกี่ยวกับเหรียญนะคะ เขาก็จะบอกว่า ราคาต่างประเทศพวกนี้นะคะ บางเหรียญนะคะ บางเหรียญ ก็จะมีราคาเยอะพอสมควรนะคะ ที่พี่จอยมา อ่า เอาให้เพื่อนๆชมนะคะ อ่า เป็นเหรียญที่เก็บมานานมากๆนะคะ ไม่รู้ว่าเก็บเมื่อไหร่ตอนไหนอย่างไรนะคะ แต่มันก็มีความสุขนะคะ วันนี้ก็ได้เอาออกมาชื่นชมอีกทีหนึ่งเนาะ นะคะ แล้วก็อยากจะรู้นะคะ อยากจะรู้ว่า อ่า เหรียญบางเหรียญ อ่า ที่ว่ามีราคามีเหรียญไหนบ้างนะคะ เพื่อนๆนักสะสมคนไหนที่รู้นะคะ บอกพี่จอยได้นะคะ บอกพี่จอยหน่อยเนาะ นะคะ อ่า อย่างเช่น อ่า เหรียญของไทยเรานะคะ เหรียญที่ระลึกหรือว่าเหรียญบาท อ่า เหรียญบาท เหรียญห้าบาทนะคะ พี่จอยก็ มีเก็บไว้หลายพศนะคะ อย่างวันนี้พี่จอยมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ก็จะเป็น เหรียญ เอ่อ ห้าบาทนะคะ อ่า สุวรรณ อ่า เหรียญห้าบาทสุพรรณหงส์นะคะ อ่า ชนิดพู่ยาวนะคะ เคยดูช่อง ของน้องคนไหนจำไม่ได้นะคะ เป็นนักสะสมนะคะ เป็น ร้านรับซื้อของเก่า เหรียญเก่าอะไรประมาณนี้นะคะ เคยพูดว่า เหรียญห้าบาทชนิดพู่ยาวนะคะ ไม่ใช่พู่สั้นนะ พู่ยาวนะคะ เหรียญห้าบาทของสุพรรณหงส์ชนิดพู่ยาวนะคะ จะมีราคาอยู่ที่ห้าหมื่นบาทนะคะ พี่จอยก็จะมีชนิดพู่ยาวของ เหรียญห้าบาทสุพรรณหงส์อยู่สองเหรียญนะคะ แต่ถ้าเป็นพู่สั้นพี่จอยก็มีลายเหรียญนะคะ แต่วันนี้ให้ชมแบบพู่ยาวนะคะ สุพรรณหงส์แบบชนิดพู่ยาวนะคะ ไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่านะคะว่าหนึ่งเหรียญรับซื้อห้าหมื่นบาทนะคะ อยากทราบนะคะ ถ้าใครทราบหรือว่ามี พอจะมีความรู้บอกพี่จอยได้นะคะ บอกพี่จอยด้วยนะคะ ถ้ามีราคาพี่จอยก็จะขายนะคะ พี่จอยก็จะขาย นะคะ แล้วก็ในส่วนของเหรียญต่างประเทศต่างๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ถ้า ถ้ารู้ราคานะคะ ถามพี่จอยนะคะเออ สนใจหรือว่าให้ราคาดีพี่จอยก็จะขายนะคะ จะขาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ อ่า ถือว่าเราเอามาแบ่งปันให้ ชื่นชมกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ เพียงแต่อยากจะรู้นะคะ อยากรู้ อยากได้ความรู้ว่ามีราคาจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ไปชมเหรียญเก่ากันดีกว่านะคะ